มาดูรถมือเดียวป้ายแดงกัน 5 คันครับ น่าจะเหมาะสำหรับวัยทำงาน หรือว่าคนที่ต้องการมีรถคันแรกนะครับ เพราะว่าราคาก็จับต้องได้ครับ สนใจเข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ มาเริ่มดูจาก Nissan Almera รถปี 2014 กันครับ เป็นรถมือเดียวสวยจริงเจ้าของรักษาอย่างดี เครื่อง 1.2 1,200 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ สีขาวเงางาม 90% สเกิร์ตแต่งรอบคัน ไฟซีนอน กุญแจรีโมท 2 ดอก ภายในสวยไม่มีแตกขาด ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุด เครื่องเสียงเดิมโรงงาน แอร์เย็น ช่วงล่างตกหลุมเลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่ดัง แม็กลายสวยดูสปอร์ต ภาษีเต็ม ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 109,000 บาทครับ ถ้าไหนสนใจก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ ตรวจสอบว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ติดแก๊สหรือไม่ รายละเอียดต่างๆในเล่มก็ขอดูจากเล่มครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดราชบุรี ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Nissan Almera อีกคันครับ รถปี 2011 รถมือเดียวไม่แท้ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคนที่ชอบเกียร์ธรรมดา และต้องการความประหยัดเพิ่มเติมก็ลองดูครับ เข้าชิดๆไม่มีหลุด สีเดิมมีรอยตามการใช้งาน สภาพสี 85% ยังสวย ภายในเดิมๆ โดยรวมยังดี สภาพสวยๆ เครื่องดีเดินนิ่งกระจกไฟฟ้า 4 บาน ช่วงล่างดี ทางไกลสบาย แอร์เย็นเพลงเพราะขายตามสภาพแต่รถขับดี เอกสารครบ ภาษีปี 69 ครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาท ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ คันนี้ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ตรวจสอบทั้งหมดผ่านวิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่นวมินทร์กรุงเทพมหานคร ไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดู Nissan Almera อีกคันครับ เอามาไว้ให้เป็นทางเลือกแล้วก็ไว้ให้เปรียบเทียบกันดูครับ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเช่นกันครับ รถสวยเทิร์นป้ายแดง เกียร์ธรรมดานะครับ เหมือนคันเมื่อตะกี้ ไม่เคยติดแก๊สครับเจ้าของระบุไว้ ถุงลมนิรภัย 1 กระจกไฟฟ้า มองข้างปรับไฟฟ้า เครื่องเกียร์ แอร์ช่วงล่างดีพร้อมใช้งาน ไม่ใช่รถประมูล ชุดโอนมอบเล่มพร้อม ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รูปลงไว้เยอะอยู่ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูว่าตรงปกหรือไม่รายละเอียดต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มครับ ไม่เคยติดแก๊สใช่หรือไม่ก็ลองตรวจสอบในเล่มดูนะครับ หลังจากนั้นแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยให้ละเอียดครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ก็ต่อรองกันที่หน้ารถตอนนั้นนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Ford Fiesta 1.5S ตัวท็อปรถปี 2012 กันครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊ส เลขไมล์แค่ 110,000 กว่าครับ เครื่องดีเงียบ เกียร์เปลี่ยนนิ่ม ทางไกลสบาย ช่วงล่างสมบูรณ์ไม่มีดัง กระจกขึ้นลง 4 บาน กระจกปรับข้างไฟฟ้า แอร์เย็น มีเพลงฟัง มีบลูทูธ ยางใหม่ดอกหนาทั้ง 4 เส้น แอร์แบ็ก ABS มี ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุด แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ปี 2025 นี้ครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับสักจุด ภาษีปี 68 ยังไม่ขาด รถพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อม เล่มเอกสารชุดโอนครบ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 83,000 บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ขอในที่สว่างๆนะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ตรวจสอบเล่มด้วยครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ซื้อขายโอนเงินจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ Mazda 2 คันนี้รถปี 2017 นะครับ รถก็ยังไม่ถึง 10 ปีนะครับ คันนี้ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ สีดำ เลขไมล์ 100,000 จัดไฟแนนซ์เจ้าของเขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนราคาต่อ เป็นราคา 230,000 บาทถ้วนครับ ไม่รู้ว่าราคานี้เป็นราคาจัดไฟแนนซ์หรือราคาเงินสดก็ลองไปสอบถามไปคุยกันเอาเองนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันจะดีที่สุดครับ เพื่อตรวจสอบว่าสภาพรถเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มดูครับ เคยติดแก๊สหรือไม่ แล้วก็รายละเอียดต่างๆในเล่ม แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่สุขสวัสดิ์ 78 ก็แถวพระประแดงครับ จังหวัดสมุทรปราการ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็คงจะต้องยังย้ำอยู่ครับว่าโอนเงินซื้อขายจ่ายตังทำสัญญากันที่หน้ารถพร้อมกับต่อรองกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ช่วงบอกทริค ก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงก็จริงนะครับ แต่ทั้งหมดแล้วก็จะเป็นรถที่สายประหยัดน้ำมันนะครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองก็จะดีหน่อยครับ ดังนั้นผมถึงบอกตั้งแต่อินโทรแล้วว่าเป็นรถสำหรับสายวัยทำงาน มันจะตอบโจทย์ครับ เพราะว่ามันจะประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายของเรา หรือไม่ก็อาจจะเป็นรถคันแรกของคนที่อยากมีรถครับ ก็จะได้ประหยัดขึ้น ทีนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า Ford Fiesta 1.5 ตัวท็อป รถประมาณปี 2012 ที่อยู่ในคลิปกันครับ ในเมืองจะ 14-16 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 18-20 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมๆแล้วก็คือ 16-18 กิโลลิตร อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองของโรงงานตามมาตรฐานนะครับ ถ้าหากว่าเอามาใช้จริงก็อาจจะต้องลดลงไป 1-2 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับสภาพของรถและวิธีการขับขี่ของผู้ขับขี่กันนะครับ ก็ลองเก็บเอาข้อมูลนี้ไว้ไปพิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ทางช่องจะให้นะครับ แล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นการช่วยผลักดันช่องให้ดียิ่งๆขึ้นไป เพื่อที่ได้มีโอกาสพัฒนาและนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านได้ชมกันนะครับ